สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.จันทวรรณ ปิยวัฒน์นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ One-way ANOVA ค่ะ One-way ANOVA นะคะ เป็นการทดสอบความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยของประชากรนะคะ ที่มีปัจจัย 1 ปัจจัยนะคะ ตั้งแต่ระดับ 3 ระดับขึ้นไปด้วยกันค่ะ เช่นในภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ เราจะดูเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในรถทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันนั่นเองค่ะ เราจะมาตกแต่ง table นี้นะคะ ด้วยการกดไปที่เมนูนะคะ Home แล้วไปที่ Format as Table นะคะ ไปที่เมนู Data นะคะ เลือก Data Analysis แล้วเลือก ANOVA Single Factor ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการเลือก Range นะคะ ขอบเขตของข้อมูลค่ะ เราจะเลือกตั้งแต่ส่วนที่เป็น Title ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาติ๊กเลือกไว้ว่ามี Label เป็น First Row อยู่นะคะ แล้วเราก็เลือกให้ผลแสดงไปที่ F1 นะคะ เราจะได้ผลออกมาดังที่เห็นนี้ค่ะ จากตาราง anova นะคะ เราก็ได้ค่า p-value เป็น 0.01 ซึ่งน้อยกว่าค่า alpha level ที่ 0.05 นะคะ ดังนั้นนะคะเราจึงสรุปได้ว่าเราจะปฏิเสธ S0 นะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่านะคะ ค่าเฉลี่ยของกลุ่มประชากรนะคะ มีความแตกต่างกันค่ะ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ ต่อมาเราต้องมาทำการทดสอบนะคะภายหลังของการวิเคราะห์ความแปรปรวนนะคะ เราจะได้รู้ว่า ค่าเฉลี่ยของคู่ใดนะคะที่มีความแตกต่างกันนะคะ เราจะต้องทำการหาผลต่างของค่าเฉลี่ยก่อนค่ะ จับเป็นคู่ๆนะคะ เริ่มจาก อุบัติเหตุในรถโดยสาร 1 ชั้นนะคะ เทียบกับรถ 2 แถวนะคะ แล้วก็จากรถโดยสาร 1 ชั้น เทียบกับรถตู้นะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นรถ 2 แถวเทียบกับรถตู้ค่ะ เราจะมาใช้วิธี LSD หาค่าเฉลี่ยนะคะของคู่ใดนะคะที่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ จากการเปิดตารางเราจะได้ค่า t ที่ 2.03 นะคะ เราก็นำมาใส่ในสูตรของ LSD ได้เลยนะคะ ซึ่งสูตรของ LSD ก็คือนะคะ t คูณด้วย square root ของ s ยกกำลัง2แล้วก็ภายในวงเล็บนะคะ1ส่วน n I บวกด้วย 1 ส่วน nj นะคะ เราได้ค่า LSD ออกมาเป็น 12.86 นะคะนำไปเทียบกับผลต่างของค่าเฉลี่ยจะพบว่ามีอยู่คู่หนึ่งค่ะ ที่เป็นค่าเฉลี่ย 20.33 นะคะ เป็นผลต่างของค่าเฉลี่ยที่มากกว่าค่า LSD ค่ะ ดังนั้นคู่นี้ล่ะค่ะ ที่เป็นคู่ที่ทำให้เกิดความแตกต่างของค่าเฉลี่ยอย่างมีนัยสำคัญนะคะ มาถึงอีกวิธีหนึ่งนะคะ เป็นวิธีของ Scheffe ค่ะ Scheffe ก็จะใช้สูตรเป็น square root ของ k ลบ1คูณกับ f นะคะ แล้วก็ไปคูณกับ square root ของ ms นะคะ คูณกับ 1 ส่วน n บวก 1 ส่วน n นะคะ แล้วเราก็ได้ค่าของ S นะคะ Scheffe เป็นที่ 16.24 ค่ะ นำไปเทียบกับผลต่างของค่าเฉลี่ยก็จะพบว่า 20.33 นั้นมากกว่าค่าของ S นะคะ ดังนั้นคู่นี้ค่ะเป็นค่าเฉลี่ยของคู่ที่แตกต่างกันอย่างนัยสำคัญค่ะ